นักลงทุนหรือผู้ประกอบการเองก็คาดไม่ถึงว่าไวรัสที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย รุนแรงแล้วก็ยืดเยื้อ สิ่งที่กระทบตอนนี้ก็คือว่าตลาดจะซึมซึมซึมหลายๆบริษัทที่ไม่เคยมีผลขาดทุนเลย ก็มีขาดทุนเยอะแยะ ผู้เชี่ยวชาญหรือตัวรัฐบาลเองมองว่าเศรษฐกิจจะฟื้นภายใน 2 ปีเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะฟื้นอย่างนั้นหรือเปล่า ทุกคนไม่มีความเชื่อมั่น 2 ก็คือสถานการณ์การเมือง ซึ่งความไม่นิ่งหรือมีการชุมนุมก็ทำให้ทุกคนระมัดระวังสำหรับการลงทุนเช่นเดียวกัน แล้วก็หัวใจสำคัญก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งเศรษฐกิจของไทยของโลกที่ชะลอตัวลง แล้วก็หดตัวอย่างรุนแรง จนทำให้ผลกระทบกับบริษัทจดทะเบียนตรงนี้คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักลงทุนไม่กล้าหรือว่าระมัดระวังนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เลยแนะนำว่ารอไปซื้อในระดับที่ต่ำกว่า 1,200 หรือ 1,100 1,100 ต้นๆ หรือปลายๆเนี่ย ถึงแม้ว่าปัจจัยรอบข้างจะเป็นปัจจัยลบ แต่โอกาสของการลงทุนหรือโอกาสที่จะได้ของดีราคาถูกยังมีอยู่ ซึ่งนักวิเคราะห์บอกว่าวิธีเลือกง่ายๆเลยนะคะว่าในภาวะวิกฤตอย่างนี้เนี่ยยังมีกำไรได้และมีกำไรดีกว่าตลาด ก็แสดงให้เห็นว่าเขามีความแข็งแรง แล้วเราก็ยังสามารถดูต่อไปได้ว่าเงินที่เขามีอยู่เนี่ยเขานำไปลงทุนต่อยอดอะไรบ้างนะคะ เราก็เห็นแล้วล่ะว่าหลายๆบริษัท ที่ปรับโมเดลแล้วเนี่ยกำไรดีขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ เช่นค้าปลีกหรือหุ้นที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ซึ่งทุกๆคนเนี่ยตอนนี้มองว่า อนาคตของเศรษฐกิจก็จะพึ่งพาเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นในโลกยุคใหม่ สถานการณ์ที่มีผลกระทบกับตลาดหุ้นนะคะ ถ้าเราจำกันได้แล้วก็ไม่ลืมก็คือปี 2540 ซึ่งเกิดเศรษฐกิจตกต่ำในส่วนของไทยที่เรียกกันว่า วิกฤตต้มยำกุ้งนะคะ รวมถึงตัวนายวันวานซึ่งมีการ เกิดเหตุการณ์ไม่สงบ ตรงนั้นก็ทำให้เกิดผลกระทบเช่นเดียวกัน รวมถึง เรื่องของสถานการณ์การเมืองนะคะ ซึ่งการเมืองของไทยเนี่ยที่มีความไม่แน่นอนและมีการชุมนุมหลายพื้นที่เนี่ยก็ทำให้นักลงทุนไทยเองหรือนักลงทุนต่างประเทศเองก็ขาดความมั่นใจที่จะไม่กล้าเข้ามาลงทุน หรือว่าชะลอการลงทุนส่งผลกระทบต่อความต้องการซื้อ แล้วก็ผลกระทบต่อเนื่องถึงกำไรของบริษัทจดทะเบียน รวมถึงสถานการณ์ของวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งในส่วนของสหรัฐหรือวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ตรงนั้นก็มีผลนะคะ ซึ่งแต่ละสถานการณ์ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่าในช่วงเศรษฐกิจปี 2540 เราก็จะเห็นเลยว่าหลายๆบริษัทนะคะ อยู่ๆก็มีภาระหนี้เพิ่มขึ้นจากนโยบายค่าเงินลอยตัวตรงนั้นเนี่ยทำให้บริษัทหลายแห่งเนี่ยขาดสภาพคล่อง แล้วก็นำไปสู่การล้มละลายหรือมีการฟื้นฟูกิจการ ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบสถานการณ์ที่เรามักจะพูดถึงก็คือปี 2540 กับสถานการณ์ปัจจุบัน ทุกคนจะพูดตรงกันว่าจะเลวร้ายกว่า เนื่องจากว่าปี 2540 เราทราบว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วเราจะแก้ปัญหายังไง แต่ปัจจุบันมันไม่เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าสถานการณ์ของไวรัสเองเนี่ยก็ยังมีเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศนะคะ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้อย่างเด็ดขาด ทำให้ธุรกิจหรือเศรษฐกิจมีการจำกัดการดำเนินงาน จะใช้ประสบการณ์ในอดีตของเราเป็นตัว บอกอนาคต หรือว่าเป็นตัวตัดสินใจการลงทุนเนี่ย คงไม่สามารถใช้ได้เหมือนแต่ก่อนนะคะ ใช้ได้ในเรื่องของปัจจัยพื้นฐาน หรือว่าวิเคราะห์ทางการเงิน แต่พฤติกรรมของตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่คาดการณ์ยากเหลือเกินนะคะ นักลงทุนมีการเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือ 1 ก็คือมีการขายเช้า แล้วก็ไปซื้อเย็นเพื่อกำไรส่วนต่างภายใน 1 วัน ถือว่าเล่นสั้นมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับนักลงทุนสถาบันในอดีตนะคะ ในขณะเดียวกันมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในส่วนของการตัดสินใจลงทุน หรือว่าเลือกจังหวะในการเข้าและออกนะคะ นักลงทุนไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราแพ้นักลงทุนสถาบัน เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย โบรกเกอร์หลายแห่งนะคะ ที่เราไปเป็นลูกค้าเขาเนี่ยเขามีให้บริการนะคะ โดยที่ว่านักลงทุนสามารถไปเลือกใช้ได้ ซึ่งนักลงทุนควรจะไปใช้บริการเหล่านั้นนะคะ เพราะว่าปัจจุบันการลงทุนโดยตัดสินใจด้วยตัวเอง หรือว่าด้วยข้อมูลที่เราทำเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะ จะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเหมือนกันนะคะ